จิตอาสา หากว่ากันตามความหมาย คำคำนี้หมายถึง จิตที่พร้อมแบ่งปัน เพื่อให้ความดีทั้งหมดทั้งปวง แก่เพื่อนมนุษย์ด้วยความเต็มใจ ยินดี เสียสละเวลา แรงกาย แรงสติปัญญา หวังเพียงเพื่อการกระทำประโยชน์ให้กับส่วนรวม สร้างสรรค์สิ่งดีๆ เพื่อให้เกิดประโยชน์สุขในสังคม รู้จักการให้โดยไม่หวังผลตอบแทนทุกประการ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ต้องทำความดีด้วยหัวใจ ตามพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่พระองค์ท่านนั้นทรงต้องการให้คนไทยรู้จักรัก สามัคคี ช่วยเหลือ เอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่แก่เพื่อนมนุษย์ สังคมจะน่าอยู่เมื่อเรารู้จักเป็นผู้ให้ จิตอาสาเริ่มต้นจากตัวเรา